คุณเคยคิดบ้างไหมว่าอาหารเพื่อสุขภาพที่คุณตั้งใจปรุงอย่างพิถีพิถันอาจกำลังทำร้ายคุณและครอบครัวอย่างเงียบๆ ลองนึกภาพตามนี้ คุณยืนอยู่ในครัวกำลังผัดหรือต้มอาหารที่เต็มไปด้วยสารอาหาร กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากระทะหรือหม้อที่คุณใช้อยู่กำลังแอบปล่อยสารพิษลงในอาหารนั้น ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม ความจริงคือ อุปกรณ์ทำอาหารที่พบได้ทั่วไปในครัวของเราหลายชิ้นอาจกำลังทำแบบนั้น ปล่อยสารเคมีอันตรายหรือโลหะหนักลงในอาหารข่มขู่สุขภาพของเราในแบบที่เราไม่เคยสงสัยมาก่อน
วันนี้เราจะมาร่วมสำรวจหัวข้อที่สำคัญมาก อุปกรณ์ทำอาหารชิ้นไหนที่กำลังทำร้ายเราอย่างลับๆ และที่สำคัญกว่านั้น คุณจะปกป้องสุขภาพของตัวเองได้อย่างไรในขณะที่ยังคงสนุกกับการทำอาหาร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลือกหม้อหรือกระทะ แต่เป็นเรื่องของการปกป้องร่างกายของคุณจากความเสี่ยงที่สะสมในระยะยาวตั้งแต่ความไม่สมดุลของฮอร์โมน ความเสียหายของอวัยวะ ไปจนถึงปัญหาที่ร้ายแรงกว่าอย่างมะเร็ง คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และเปลี่ยนมุมมองต่อครัวของคุณแล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ก่อนอื่น ลองถามตัวเองดู คุณใช้กระทะหรือหม้อแบบไหนในครัว เป็นกระทะเคลือบสารกันติดที่สะดวกสุดๆ หม้ออลูมิเนียมที่เบาและถูก หรืออาจจะเป็นหม้อทองแดงสุดหรู แต่ละแบบมีเสน่ห์ของมันเอง แต่เบื้องหลังรูปลักษณ์ที่ดึงดูดนั้นมีความเสี่ยงที่เราต้องเข้าใจให้ชัดเจน อะไรที่ทำให้กระทะกันติดของที่ทุกคนหลงรัก เพราะความสะดวกกลายเป็นศัตรูในครัวได้ ทำไมหม้ออลูมิเนียมราคาถึงส่งผลต่อความจำหรือสุขภาพกระดูกของคุณ และเราจะทำอาหารอร่อยๆได้อย่างไร โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอันตรายเหล่านี้
ในการเดินทางครั้งนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับอุปกรณ์ทำอาหารที่มีความเสี่ยงสูงสุด 5 ชิ้น อธิบายอย่างชัดเจนว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงเป็นอันตราย และวิธีที่คุณจะใช้มันอย่างปลอดภัยมากขึ้น หรือเปลี่ยนไปใช้ตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ละส่วนจะเจาะลึกรายละเอียด พร้อมตัวอย่างจากชีวิตจริง เพื่อให้คุณนึกภาพออก และมีเคล็ดลับที่นำไปใช้ได้ทันที เตรียมตัวให้พร้อม เพราะบางสิ่งที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้อาจทำให้คุณอยากไปตรวจครัวของคุณเดี๋ยวนี้เลย
เพื่อเริ่มต้น ลองนึกถึงกระทะเคลือบสารกันติดของที่พวกเราส่วนใหญ่มีอยู่ในตู้ครัว มันช่วยให้คุณทอดไข่โดยไม่ติดกระทะ ทำแพนเค้กโดยไม่ต้องกังวล และล้างทำความสะอาดง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อกระทะกันติดร้อนเกินไป มันสามารถปล่อยสารเคมีพิษออกมาสู่อากาศและอาหารของคุณได้ นั่นคือปัญหาแรกที่เราจะมาสำรวจกัน คุณเคยสังเกตกลิ่นแปลกๆ เมื่อกระทะร้อนจัดหรือไม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณของอันตรายที่คุณไม่เคยคิดถึง
มาดูกันว่าแต่ละอุปกรณ์ทำอาหารทำงานอย่างไร เริ่มจากกระทะเคลือบสารกันติด เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นและรู้วิธีปกป้องตัวคุณเอง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าคุณใช้กระทะแบบไหนและรู้สึกอย่างไรหลังจากส่วนนี้ ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อครัวของคุณกันเถอะ
มาเริ่มกันที่สิ่งที่เกือบทุกครัวต้องมี กระทะเคลือบสารกันติด แค่คิดถึงการทอดไข่ โดยไม่ต้องกลัวติดกระทะ หรือทำแซนด์วิชย่างสีทอง โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย คุณก็รู้สึกรักมันแล้วใช่ไหม แต่หยุดสักครู่แล้วถามตัวเอง ความสะดวกนี้มาพร้อมกับราคาที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า กระทะกันติดอาจเป็นเพื่อนซี้ในครัว แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธี มันก็อาจกลายเป็นภัยเงียบได้
แล้วอะไรที่ทำให้กระทะกันติดเป็นสิ่งที่เราต้องระวัง กระทะกันติดส่วนใหญ่เคลือบด้วยสารที่เรียกว่า PTFE ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่ทำให้อาหารลื่นหลุดออกมาโดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือเนย ฟังดูดี แต่ปัญหาคือเมื่อกระทะร้อนเกินไปมักจะเกิน 260 องศาเซลเซียสชั้นเคลือบนี้เริ่มสลายตัว แล้วเกิดอะไรต่อ มันปล่อยสารประกอบพิษออกมาสู่อากาศและแม้แต่ในอาหารของคุณ ลองนึกภาพคุณกำลังผัดเนื้อด้วยไฟแรง กระทะควันขโมงนั่นคือช่วงที่สารเคมีเหล่านี้เริ่มออกฤทธิ์ คุณเคยได้กลิ่นไหม้แปลกๆ เมื่อกระทะร้อนจัดหรือไม่ นั่นไม่ใช่แค่กลิ่นไหม้ แต่อาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น
ทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวล สารประกอบที่ปล่อยออกมาจาก PTFE เมื่อร้อนเกินไปอาจทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าไข้จากควันโพลิเมอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อไข้เทฟลอน อาการรวมถึงปวดหัว หนาวสั่น และแม้กระทั่งมีไข้เหมือนคุณเป็นหวัดเพียงเพราะยืนทำอาหาร ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด กระทะกันติดหลายรุ่นในอดีตยังมีสาร PFOA ซึ่งเป็นสารเคมีในกลุ่ม ฟอส หรือที่เรียกว่าสารเคมีตลอดกาล เพราะมันคงอยู่ในร่างกายและสิ่งแวดล้อมเป็นเวลานาน แม้ว่า PFOA จะถูกเลิกใช้ในหลายประเทศ แต่ถ้าคุณใช้กระทะเก่าหรือที่มาจากแหล่งที่ไม่ชัดเจน ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการสัมผัส PFAS ในระยะยาวอาจนำไปสู่ความเสียหายของตับ ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ และแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง ลองคิดดู กระทะที่ช่วยคุณประหยัดเวลาไม่กี่นาทีในการล้างจานมันคุ้มค่ากับการเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาวหรือไม่
ตอนนี้มาดูกันลึกขึ้นว่ากระทะกันติดส่งผลต่อคุณอย่างไร เมื่อชั้นเคลือบกันติดเกิดรอยขีดข่วนเช่น เมื่อคุณเผลอใช้ช้อนโลหะคนอาหารความเสี่ยงที่สารเคมีจะซึมเข้าไปในอาหารจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะถ้าคุณชอบผัดด้วยไฟแรงจนฉู่ฉี่ เช่นทำสเต็กหรือมันฝรั่งทอด ชั้นเคลือบจะเสียหายเร็วขึ้น ผลลัพธ์คืออะไร เศษเล็กๆของชั้นเคลือบอาจปนเปื้อนในอาหาร นำพาสารเคมีที่ร่างกายคุณไม่ต้องการ คุณเคยสังเกตรอยขีดข่วนเล็กๆ บนกระทะแล้วคิดว่าคงไม่เป็นไรหรือไม่ ถึงเวลาคิดใหม่แล้วล่ะ
แล้วเราจะใช้กระทะกันติดอย่างปลอดภัยมากขึ้น หรือหาทางเลือกที่ดีกว่าได้อย่างไร อันดับแรก รักษาอุณหภูมิให้อยู่ในระดับต่ำถึงปานกลางเสมอ นี่ไม่เพียงปกป้องกระทะ แต่ยังลดโอกาสที่สารเคมีจะถูกปล่อยออกมา เช่น เมื่อทำไข่เจียว คุณแค่ใช้ไฟพอให้สุกทั่วถึง ไม่ต้องให้กระทะร้อนจนควันขึ้น ประการที่ 2 บอกลาอุปกรณ์โลหะไปเลย เปลี่ยนมาใช้ช้อนไม้หรือซิลิโคน เพื่อรักษาชั้นเคลือบให้คงทน และที่สำคัญที่สุด ถ้ากระทะของคุณมีรอยขีดข่วนหรือลอก อย่าฝืนใช้เปลี่ยนใหม่เลย กระทะใหม่จะมีราคาถูกกว่าความเสี่ยงต่อสุขภาพที่สะสมเมื่อเวลาผ่านไปมาก
แต่ถ้าคุณอยากก้าวไปอีกขั้นและขจัดความกังวลทั้งหมด ลองพิจารณาเปลี่ยนไปใช้กระทะที่ปลอดภัยกว่า เช่น กระทะเซรามิกหรือสเตนเลสสตีล กระทะเซรามิกมีพื้นผิวกันติดตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้สารเคมี ส่วนสเตนเลสสตีลนั้นทนทานและไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร ลองนึกภาพคุณยังสามารถปรุงอาหารจานโปรดได้ แต่ด้วยความสบายใจอย่างสมบูรณ์ คุณพร้อมที่จะลองกระทะแบบใหม่เพื่อปกป้องสุขภาพหรือยัง หรือคุณยังอยากใช้กระทะกันติด และใช้เคล็ดลับเพื่อความปลอดภัย แชร์ความคิดของคุณในความคิดเห็นเราอยากรู้ว่าคุณคิดอะไร
ต่อไปเราจะไปดูอุปกรณ์ทำอาหารอีกชิ้นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน หม้อและกระทะอลูมิเนียม คุณเดาได้ไหมว่าทำไมโลหะที่เบาและถูกนี้ถึงอาจก่อปัญหาได้ มาสำรวจกันเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น และมั่นใจว่าครัวของคุณเป็นสถานที่บ่มเพาะสุขภาพ ไม่ใช่ทำร้าย
ตอนนี้มาหันความสนใจไปที่เพื่อนที่คุ้นเคยอีกคนในครัว หม้อและกระทะอลูมิเนียม ถ้าคุณเคยถือหม้ออลูมิเนียม คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นที่ชื่นชอบ มันเบาเหมือนขนนก ราคาไม่แพง และที่สำคัญ มันนำความร้อนได้ดีเยี่ยม คุณสามารถทำไข่คนเนื้อเนียนหรือต้มน้ำซอสได้ในพริบตา แต่มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความสะดวกนี้ที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า มาดูกันว่าทำไมอลูมิเนียมโลหะที่ดูเหมือนไร้อันตรายอาจกลายเป็นภัยต่อสุขภาพถ้าใช้ไม่ถูกวิธี
ก่อนอื่น มาทำความเข้าใจว่าอลูมิเนียมคืออะไร และบทบาทของมันในการทำอาหาร อลูมิเนียมเป็นโลหะที่มีปฏิกิริยา หมายความว่ามันสามารถทำปฏิกิริยาทางเคมีกับอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีกรดสูง เช่น มะเขือเทศ น้ำส้มสายชู หรือมะนาว หรือแม้แต่อาหารรสเค็ม เมื่อคุณให้ความร้อนกับหม้ออลูมิเนียม เพื่อทำน้ำซอสมะเขือเทศหรือหมูเค็ม อลูมิเนียมจำนวนเล็กน้อยอาจละลายจากผิวหม้อลงในอาหาร คุณเคยสังเกตว่าเมนูบางจานมีรสโลหะจางๆ เมื่อปรุงด้วยหม้ออลูมิเนียมเก่าหรือไม่ นั่นคือสัญญาณแรกที่คุณควรให้ความสนใจ เช่น ถ้าคุณต้มน้ำแกงส้มปลาช่อนที่มีมะขามและมะเขือเทศเยอะๆ ในหม้ออลูมิเนียม ปริมาณอลูมิเนียมที่ซึมเข้าไปในอาหารอาจมากกว่าที่คุณคิด
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ อลูมิเนียมเล็กน้อยในร่างกายอาจไม่เป็นอันตรายทันที แต่ถ้าสัมผัสในระยะยาว มันจะสะสมและนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ไม่เล็กเลย การวิจัยแสดงให้เห็นว่าอลูมิเนียมที่มากเกินไปอาจส่งผลต่อระบบประสาท และยังเชื่อมโยงกับโรคอย่างอัลไซเมอร์ รายงานในวารสารโรคอัลไซเมอร์พบว่ามีระดับอลูมิเนียมสูงผิดปกติในสมองของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ ซึ่งบ่งชี้ว่าอลูมิเนียมอาจมีส่วนทำให้ความจำเสื่อมและการรับรู้ลดลง แต่ไม่ใช่แค่สมองที่เสี่ยงอลูมิเนียมยังทำให้กระดูกอ่อนแอได้ โดยรบกวนการดูดซึมแคลเซียม ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน คุณอยากให้หม้อราคาถูกทำให้คุณเหนื่อยล้า ปวดเมื่อย เพียงเพราะนิสัยการทำอาหารประจำวันหรือไม่ ยังไม่หมด อลูมิเนียมที่มากเกินไปยังอาจทำให้เกิดปัญหาการย่อยอาหาร เช่น ท้องอืด ขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็ก จนเกิดภาวะโลหิตจาง และเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาไตในคนที่มีการทำงานของไตอ่อนแอ
อะไรที่ทำให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้น มันคือวิธีที่เราใช้หม้ออลูมิเนียม การปรุงอาหารด้วยความร้อนสูง การใช้หม้อที่มีรอยขีดข่วน หรือการทำอาหารที่มีกรด เช่น ขนมถั่วแดงใส่น้ำส้มสายชู ทำให้โอกาสที่อลูมิเนียมจะซึมเข้าไปในอาหารเพิ่มขึ้นอย่างมาก ลองนึกภาพคุณกำลังทำแยมสตรอเบอรี่ในหม้ออลูมิเนียมเก่าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน รอยเหล่านั้นคือประตูที่ให้อลูมิเนียมแทรกซึมเข้าไปในอาหาร แม้แต่การห่ออาหาร เช่น ปลาหมักมะนาวด้วยฟอยล์อลูมิเนียมเพื่อย่างก็อาจเพิ่มปริมาณอลูมิเนียมที่คุณบริโภค คุณมักใช้ฟอยล์อลูมิเนียมห่ออาหารหรือไม่ ถ้าใช่ ถึงเวลาที่ต้องคิดใหม่แล้ว
แล้วเราจะลดความเสี่ยงแต่ยังคงใช้ประโยชน์จากความสะดวกของอลูมิเนียมได้อย่างไร อันดับแรก หลีกเลี่ยงการปรุงอาหารที่มีกรดหรือเค็มในหม้ออลูมิเนียม ใช้หม้อนี้สำหรับต้มผักปรุงข้าว หรือทำเมนูที่ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาเคมี เช่น นึ่งขนมปัง อันดับ 2 ตรวจสอบผิวหม้อเสมอถ้ามีรอยขีดข่วนหรือสึก เปลี่ยนทันที หม้ออลูมิเนียมใหม่จะปลอดภัยกว่าหม้อเก่าที่เต็มไปด้วยรอยแห่งกาลเวลามาก และถ้าคุณอยากมั่นใจยิ่งขึ้น ลองเลือกอลูมิเนียมแบบอโนไดซ์อลูมิเนียมที่ผ่านกระบวนการเคมีไฟฟ้า เพื่อสร้างพื้นผิวแข็งที่ไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร มันทนทานกว่า ทนรอยขีดข่วนดีกว่า และช่วยให้คุณสบายใจเมื่อปรุงเมนูโปรด
แต่ถ้าคุณมองหาทางเลือกในระยะยาว ทำไมไม่ลองเปลี่ยนไปใช้ตัวเลือกอื่นอย่างสเตนเลสสตีลหรือเซรามิก สเตนเลสสตีลไม่เพียงทนทาน แต่ยังไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร ไม่ว่าจะเปรี้ยวหรือเค็ม ส่วนเซรามิกให้ความรู้สึกทันสมัยด้วยพื้นผิวกันติดตามธรรมชาติ เหมาะสำหรับคนที่อยากปรุงอาหารเพื่อสุขภาพ ลองนึกภาพคุณต้มหม้อต้มยำกุ้งหอมกรุ่นในหม้อสเตนเลสสตีล โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีหรือโลหะความรู้สึกนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน
คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับหม้ออลูมิเนียมในครัวของคุณ คุณกำลังใช้หม้ออลูมิเนียมเก่าที่ไม่เคยคิดจะตรวจสอบหรือไม่ ทิ้งความคิดเห็นเพื่อแชร์เรื่องราวของคุณเราอยากรู้จริงๆ ต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่โลกที่หรูหรากว่านี้กับหม้อทองแดงสวยงาม ราคาแพง แต่ปลอดภัยเหมือนที่เห็นหรือเปล่า มาหาคำตอบเพื่อให้แน่ใจว่าครัวของคุณเป็นสถานที่บ่มเพาะสุขภาพและความสุข
เราเพิ่งออกจากโลกของอลูมิเนียมเบา แต่มีความเสี่ยง ตอนนี้มาเข้าสู่มุมครัวที่หรูหรากว่านี้กับหม้อและกระทะทองแดง แค่เห็นหม้อทองแดงวาววับในร้านอาหารชั้นสูง หรือบนชั้นวางของเชฟมืออาชีพ คุณก็สัมผัสได้ถึงความสง่างามแล้ว แต่ความสวยงามนั้นซ่อนอะไรที่คุณยังไม่รู้หรือเปล่า คุณเคยฝันอยากมีหม้อทองแดงเพื่อยกระดับเมนูของคุณหรือไม่ ถ้าใช่หยุดสักนิด เพราะเรากำลังจะเผยเหตุผลว่าทำไมหม้อทองแดงอาจเป็นดาบสองคมในครัวของคุณ
ก่อนอื่นมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้หม้อทองแดงพิเศษ ทองแดงเป็นตัวนำความร้อนชั้นยอด แทบไม่มีอะไรเทียบได้ในเรื่องการควบคุมอุณหภูมิ คุณสามารถเปลี่ยนจากไฟอ่อนสำหรับทำซอสครีมเนียนๆ ไปเป็นไฟแรงสำหรับผัดผักได้อย่างง่ายดายโดยยังคงความสุกที่สมบูรณ์แบบ เชฟรักทองแดงเพราะมันทำให้อาหารสุกทั่วถึง ตั้งแต่ปลาย่างสีทองไปจนถึงหม้อซุปหอมกรุ่น แต่ปัญหาคือถ้าหม้อทองแดงไม่มีชั้นปกป้อง มันอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อคุณปรุงอาหารที่มีกรด เช่น ซอสมะเขือเทศ เนื้อตุ๋นกับไวน์ หรือแม้แต่ไก่มะนาว ทองแดงอาจละลายลงในอาหาร คุณเคยสังเกตว่าเมนูบางจานมีรสโลหะจางๆ เมื่อปรุงด้วยหม้อทองแดงหรือไม่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ทำไมทองแดงถึงน่ากังวล ทองแดงเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการจริง แต่ในปริมาณน้อยมากประมาณ 1-2 มิลลิกรัมต่อวันก็เพียงพอแล้ว ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อคุณเผลอรับทองแดงมากเกินไปผ่านอาหาร ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการสัมผัสทองแดงมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ เช่น คลื่นไส้ ปวดท้อง หรือแม้แต่ท้องเสีย แต่นั่นแค่ผิวเผินในระยะยาว ทองแดงที่มากเกินไปอาจสะสมในตับ นำไปสู่ความเสียหายของตับ หรือทำให้เกิดปัญหาทางระบบประสาท เช่น สมาธิสั้น อารมณ์แปรปรวน โดยเฉพาะกับคนที่เป็นโรคโบซึนความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดทองแดงส่วนเกินได้หม้อทองแดงที่ไม่มีชั้นปกป้องเป็นความเสี่ยงใหญ่ ลองนึกภาพคุณปรุงหม้อเนื้อตุ๋นกับไวน์แดงในหม้อทองแดงเงาวับ แต่ทุกช้อนที่คุณกินมีทองแดงส่วนเกินอาหารจานนั้นยังคุ้มค่าอยู่หรือ
อะไรที่ทำให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้น มันคือพฤติกรรมการปรุงอาหารของเรา อาหารที่มีกรดสูง เช่น ขนมหวานทุเรียนกับกะทิ หรือปลาเค็มใส่น้ำส้มสายชู จะทำให้ทองแดงละลายเร็วขึ้น ความร้อนสูงก็เพิ่มความเสี่ยง โดยเฉพาะถ้าคุณใช้หม้อทองแดงสำหรับทอดหรือย่าง และถ้าคุณคิดว่าแค่ล้างหม้อก็เพียงพอ คิดใหม่ได้เลยพื้นผิวทองแดงที่ไม่มีชั้นปกป้องจะยังคงทำปฏิกิริยากับอาหารทุกครั้งที่คุณปรุง คุณมักใช้หม้อทองแดงทำเมนูตุ๋นยาวๆ หรือไม่ ถ้าใช่ถึงเวลาต้องทบทวนแล้ว
แล้วเราจะเพลิดเพลินกับความสวยงามและประสิทธิภาพของทองแดง โดยยังปลอดภัยได้อย่างไร โชคดีที่มีวิธีง่ายๆ เลือกหม้อทองแดงที่มีชั้นบุด้านใน มักเป็นสเตนเลสสตีลหรือดีบุก ชั้นนี้ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ทองแดงสัมผัสอาหารโดยตรง ช่วยให้คุณปรุงตั้งแต่ซุปฟักทองไปจนถึงเนื้อปิ้ง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมี อย่างไรก็ตาม คุณต้องตรวจสอบชั้นบุนี้เป็นประจำ ถ้ามันขีดข่วนหรือลอก ทองแดงด้านล่างจะโผล่ออกมา และทุกอย่างจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น ในกรณีนั้น คุณสามารถนำหม้อไปเคลือบดีบุกใหม่ โดยช่างมืออาชีพ หรือพิจารณาเปลี่ยนใหม่ เคล็ดลับเล็กๆ อีกอย่างคือจำกัดการปรุงอาหารที่มีกรดเป็นเวลานาน แม้แต่กับหม้อที่มีชั้นบุด้วยวิธีนี้ คุณปกป้องทั้งหม้อและสุขภาพของคุณ
ถ้าคุณอยากก้าวไปไกลกว่านั้น ทำไมไม่ลองตัวเลือกอื่น กระทะสเตนเลสสตีลให้ความทนทานและไม่ทำปฏิกิริยา เหมาะสำหรับทุกเมนู หรือถ้าคุณชอบความรู้สึกเป็นธรรมชาติ กระทะเซรามิกที่มีชั้นเคลือบกันติดไร้สารเคมีเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ลองนึกภาพคุณปรุงไก่ย่างน้ำผึ้งในกระทะสเตนเลสสตีล อร่อยและไร้กังวลมันไม่คุ้มค่าที่จะลองหรือ
คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับหม้อทองแดง คุณกำลังใช้หม้อทองแดงที่มีชั้นบุปลอดภัย หรือยังยึดติดกับแบบไม่มีชั้นบุเพราะความสวยงาม แชร์เรื่องราวของคุณในความคิดเห็นเราอยากฟัง ต่อไปเราจะสำรวจสิ่งที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่มีอยู่ทุกหนแห่ง อุปกรณ์พลาสติก ช้อนพลาสติก หรือกล่องใส่อาหารกำลังทำร้ายเราอย่างเงียบๆหรือไม่ มาหาคำตอบเพื่อให้ครัวของคุณดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง
เราได้ผ่านการเดินทางที่เต็มไปด้วยความน่าตกใจในครัว จากกระทะกันติด หม้ออลูมิเนียม ไปจนถึงหม้อทองแดงสุดหรู ตอนนี้มาให้ความสนใจกับ 2 ตัวละคร สุดท้ายในรายการอุปกรณ์ทำอาหารที่มีความเสี่ยง อุปกรณ์พลาสติกและเหล็กหล่อที่ไม่มีชั้นเคลือบ คุณพร้อมที่จะค้นพบว่าสิ่งที่คุ้นเคยเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณอย่างไรหรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้น คุณจะทำอะไรเพื่อทำให้ครัวกลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและบ่มเพาะอย่างแท้จริง มาเดินทางถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องราวนี้กัน
ก่อนอื่น มาพูดถึงอุปกรณ์พลาสติกตั้งแต่ช้อนพลาสติก กล่องใส่อาหาร ไปจนถึงขวดน้ำที่คุณใช้ทุกวัน มันถูก เบา และสะดวกจนแทบขาดไม่ได้ คุณเคยใช้ช้อนพลาสติกคนซุปร้อน หรืออุ่นอาหารในกล่องพลาสติกโดยไม่คิดอะไรหรือไม่ นั่นคือช่วงที่คุณอาจเผลอนำสารเคมีที่ไม่ต้องการเข้าสู่ร่างกาย อุปกรณ์พลาสติกมักมีสารประกอบอย่าง BPA และ Phthalates ที่รู้จักกันในชื่อ ตัวรบกวนต่อมไร้ท่อ มันสามารถเลียนแบบหรือรบกวนฮอร์โมนในร่างกาย นำไปสู่ปัญหาตั้งแต่เล็กน้อย เช่น น้ำหนักขึ้น โดยไม่ทราบสาเหตุ ไปจนถึงร้ายแรงอย่างความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ หรือเพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง
แล้วทำไมพลาสติกถึงอันตราย เมื่อพลาสติกสัมผัสกับความร้อนเช่น เมื่อคุณนำกล่องพลาสติกเข้าไมโครเวฟ ล้างด้วยเครื่องล้างจาน หรือเทอาหารร้อนลงไปสารเคมีเหล่านี้จะหลุดออกมาและซึมเข้าไปในอาหารได้ง่าย ลองนึกภาพคุณอุ่นกล่องข้าวแกงที่เหลืออยู่ในไมโครเวฟ กลิ่นหอมฟุ้ง แต่พร้อมกับนั้น BPA ปริมาณเล็กน้อยอาจปนเปื้อนในอาหาร การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการสัมผัส BPA ในระยะยาวอาจทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ดื้ออินซูลิน และแม้กระทั่งส่งผลต่อสุขภาพของทารกในครรภ์ถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์ ฟาเลตซึ่งเป็นเพื่อนของ BPA ยังเชื่อมโยงกับคุณภาพอสุจิที่ลดลง และพัฒนาการที่ล่าช้าในเด็ก คุณเคยสังเกตรอยแตกเล็กๆ บนกล่องพลาสติกเก่าหรือไม่ นั่นคือจุดที่สารเคมีหลุดออกมาได้ง่ายกว่าที่เคย
เราจะลดความเสี่ยงจากพลาสติกได้อย่างไร อันดับแรก บอกราการอุ่นอาหารในกล่องพลาสติก แม้แต่แบบที่ระบุว่าปลอดภัยสำหรับไมโครเวฟ ความร้อนสูงเป็นศัตรูที่ทำให้พลาสติกปล่อยสารเคมีเร็วขึ้น เปลี่ยนมาใส่อาหารในจานแก้วหรือเซรามิกก่อนอุ่น อันดับ 2 หลีกเลี่ยงการเก็บอาหารที่มีกรดหรือมัน เช่น น้ำซอสมะเขือเทศ หรือหมูเค็มในกล่องพลาสติก เพราะมันทำให้สารเคมีซึมออกมาง่ายขึ้น และถ้ากล่องพลาสติกของคุณมีรอยขีดข่วนหรือเปลี่ยนสี เปลี่ยนใหม่ทันที แต่ตัวเลือกที่ดีที่สุดคืออะไร เปลี่ยนไปใช้แก้ว สเตนเลสสตีล หรือไม้ไผ่วัสดุที่ไม่เพียงปลอดภัย แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลองคิดดูกล่องแก้วใส่ข้าวกลางวันไม่เพียงรักษาความสดของอาหาร แต่ยังทำให้คุณสบายใจอย่างสมบูรณ์
ต่อไปมาถึงตัวละครสุดท้าย เหล็กหล่อที่ไม่มีชั้นเคลือบ เหล็กหล่อเป็นตำนานในครัวทนทาน รักษาความร้อนได้ยอดเยี่ยม และยังเพิ่มธาตุเหล็กเล็กน้อยให้อาหาร ซึ่งดีสำหรับคนที่มีภาวะโลหิตจาง แต่ถ้าดูแลไม่ถูกวิธี เหล็กหล่ออาจกลายเป็นปัญหา เมื่อคุณปรุงอาหารที่มีกรดสูงเช่น ซอสมะเขือเทศ เนื้อตุ๋นใส่น้ำส้มสายชู หรือมะนาวในกระทะเหล็กหล่อที่ไม่มีชั้นปกป้อง ปริมาณธาตุเหล็กที่ซึมเข้าไปในอาหารอาจมากเกินความจำเป็น คุณเคยสังเกตว่าเมนูบางจานมีรสโลหะเมื่อปรุงด้วยกระทะเหล็กหล่อเก่าหรือไม่ นั่นคือสัญญาณว่าธาตุเหล็กแทรกซึมมากเกินไป
ทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวล ธาตุเหล็กเล็กน้อยจากเหล็กหล่ออาจดี แต่ถ้ามากเกินไปอาจนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าฮีโมโครมาโทซิสการสะสมธาตุเหล็กมากเกินไป สิ่งนี้อาจทำให้เหนื่อยล้า ปวดข้อ ความเสียหายของตับ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจหรือมะเร็ง โดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาการเผาผลาญธาตุเหล็ก หรือกินอาหารเสริมธาตุเหล็ก กระทะเหล็กหล่อที่ไม่มีชั้นเคลือบอาจเป็นความเสี่ยงใหญ่ เช่น การปรุงหม้อเนื้อตุ๋นกับไวน์ในกระทะเหล็กหล่อเป็นชั่วโมงอาจทำให้อาหารมีธาตุเหล็กมากเกินกว่าที่ร่างกายคุณต้องการ
แล้วเราจะใช้เหล็กหล่ออย่างปลอดภัยได้อย่างไร กุญแจสำคัญคือการบำรุงรักษาและปรุงกระทะให้ถูกวิธี กระทะเหล็กหล่อที่ปรุงดีเคลือบด้วยชั้นน้ำมันที่เผาไหม้เพื่อสร้างพื้นผิวกันติดตามธรรมชาติจะลดปริมาณธาตุเหล็กที่ซึมออกมา วิธีปรุงกระทะคือล้างด้วยสบู่อ่อนๆ เช็ดให้แห้งสนิท จากนั้นทาน้ำมันพืชบางๆ แล้วอบในเตาอบที่ 200 องศาเซลเซียสประมาณ 1 ชั่วโมง ทำซ้ำ 2-3 ครั้ง คุณจะได้กระทะที่ทนทานสวยงามและปลอดภัย ถ้าคุณไม่อยากยุ่งยากกับการปรุง เลือกเหล็กหล่อเคลือบอีนาเมลแบบนี้มีชั้นปกป้องที่ป้องกันธาตุเหล็กซึมออกมา พร้อมรักษาความทนทานและการกักเก็บความร้อน หรือลองใช้สเตนเลสสตีลและเซรามิกที่ดูแลง่ายและปลอดภัยอย่างสมบูรณ์
ตอนนี้มาทบทวนการเดินทางทั้งหมดกัน เราได้สำรวจอุปกรณ์ทำอาหารที่มีความเสี่ยง 5 ชิ้น กระทะกันติดที่มีสารเคมีพิษ หม้ออลูมิเนียมที่ทำให้โลหะสะสม หม้อทองแดงที่ทำให้แร่ธาตุเกิน อุปกรณ์พลาสติกที่รบกวนฮอร์โมน และเหล็กหล่อที่ไม่มีชั้นเคลือบที่มีความเสี่ยงธาตุเหล็กมากเกินไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นการลงมือทำ คุณสามารถเริ่มวันนี้ด้วยการตรวจครัวของคุณ กระทะใบไหนมีรอยขีดข่วน กล่องพลาสติกชิ้นไหนเก่าแล้ว ถามตัวเอง คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อปกป้องสุขภาพของคุณและครอบครัวหรือยัง
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอุปกรณ์ทำอาหาร แต่เป็นเรื่องของวิธีที่คุณเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพทุกวัน กระทะที่ปลอดภัยช่วยให้คุณปรุงอาหารอร่อยโดยไม่ต้องกังวล กล่องแก้วช่วยรักษาความสดของอาหารโดยไม่มีสารเคมี การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมเป็นคุณค่ามหาศาลสำหรับสุขภาพในระยะยาว คุณได้เรียนรู้อะไรจากการเดินทางครั้งนี้ มีเมนูไหนที่คุณจะปรุงต่างออกไป หรืออุปกรณ์ชิ้นไหนที่คุณอยากเปลี่ยน แชร์เรื่องราวของคุณในความคิดเห็นเราอยากฟัง
และถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ทำสิ่งนี้ตอนนี้เลย กดปุ่มถูกใจ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพทุกสัปดาห์ ทุกการกระทำของคุณคือแรงผลักดันให้เรานำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่าต่อไป มาทำให้ครัวของเราเป็นสถานที่บ่มเพาะสุขภาพและความสุขด้วยกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า